ดู ดูคน ดูคน
หนูไม่นอนนะ แล้วฝนจะทำอะไรอีก
ดู ดู ดูลิง
หนูไม่ง่วง วันนี้เตโชสัญญาว่าเตโชจะไม่นอน
ดู ดู ดู
ดูสิใครจะยอมค่ะ ค่ะน้าฝนค่ะ
พี่โช
ยังไม่ชนะหรอกฝน เชื่อค่ะ ข้าสามรอบแล้ว
โอ้ โชว์ โชว์ทำงี้นี่ หลับตา หลับตา ติดอะไรไม่นอน เตโช 10 โมงแล้วนะ
10 โมงหรือกี่โมง
10 โมงปะ
10 โมง 10 10 โมง 15 10
6-7 ชั่วโมงแล้วเนี่ย